เชิญแม่ย่าสีดาจันบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญแม่ย่านพเกศเทเว บัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญแม่ย่าอุสาเทวีวันนี้ข้าพเจ้าจะได้ทำพิธีการเปิดภูมิที่ สวนธรรม ของ สาวดำที่กำลังจะปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี้บัดนี้ข้าพเจ้าขอให้เหล่าเทพเทวดาตั้งแต่16ชั้นฟ้า ถึง15ชั้นดินพร้อมทั้งปู่ย่าตายายที่เป็นองค์บรมพ่อปู่ใหญ่พ่อปู่ ฤาษีทั้งหมดทั้งมวลทุกพระองค์พร้อมทั้งปู่ย่าตายายที่เป็นเหล่านาคนาคีนาคาทั้งหมดทั้งมวลทุกพระองค์วันนี้และบัดนี้และเวลานี้ก็ได้เวลาอันเป็นสมควรแก่เวลาแล้วข้าพเจ้าขอเปิดภูมิขอเปิดเอาสมบัติที่อยู่ใต้ปฐพี
รีบซื้อด่วนนะคะ รีบซื้อด่วนจ้ะ
หรือว่าอยู่ที่น้อง ลานนาก็ดีหรือว่าอยู่ในเขตบริเวณนี้ก็ดีที่เป็นคุณพ่อพระภูมิหรือว่าพ่อปู่อุปหาสก็ดีหรือว่าที่วังนาคินก็ดีขอให้เปิดทั้งสี่ทิศสี่ทางขอให้มีแต่โชคแต่ลาภหลั่งไหลเข้ามาในเขตบริเวณนี้และบัดนี้ ขอให้เหล่าเทพเทวดาหรือว่าองค์พ่อปู่องค์พ่อท้าวสักกะก็ดีหรือว่าจะเป็นองค์พระอิศวรก็ดีหรือว่าจะเป็นองค์พระแม่กาลีก็ดี หรือว่าจะเป็นองค์พระแม่อุมาก็ดีหรือว่าจะเป็นองค์พระแม่รัศมีก็ดี บัดนี้ ขอให้จุดที่ข้าพเจ้าอยู่นี้จงเปิดทั้งสี่ทิศสี่ทางอย่ามีอะไรมาขัดมาขวางมากั้น ไว้ณที่นี้ด้วยบุญญาฤทธิ์ธรรมายาฤทธิ์ของครูครูบาอาจารย์หรือว่า พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวลทุกๆองค์พร้อมทั้งปู่ดำก็ดีพร้อมทั้งองค์บรมพ่อปู่ใหญ่พ่อปู่อุตตมะก็ดี พร้อมทั้ง องค์มหาบารมีนีนแก้วก็ดีหรือว่านาคน้อยนาคนาคานาคนาคีทั้งหมดทั้งมวลทั้งสี่ตระกูลก็ดีบัดนี้ข้าพเจ้าขอให้ณบริเวณนี้ หรือว่าองค์พระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ก็ดีหรือว่าองค์พระเจ้าใหญ่องค์ดำสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ก็ดีหรือว่าองค์พระเจ้าใหญ่องค์ขาวสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ก็ดี ที่ลูกหลานได้เชิญมาเป็นประธานในบริเวณนี้ก็ขอให้ปู่ พระเจ้าใหญ่จงเปิดทั้งสี่ทิศสี่ทางพร้อมทั้งองค์พ่อปู่ศรีสุโธก็ดี พร้อมทั้งองค์พ่อปู่วิรูปักษ์ก็ดีหรือว่าพระ ปู่ย่าตายายที่เป็นนาคสี่ตระกูล